ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองคุยแฟ้มรายการที่จะมาวิเคราะห์การเมืองจนกว่าเราจะได้ไป Daily Topic ในวันนี้เรามากันในหัวข้อที่มีชื่อว่าอดีตนักการเมืองพรรคเพื่อไทยคนไหนกินส้ม และผู้สนับสนุนรายการของเราวันนี้คือท่านผู้ชมนะถ้าใครอยากสนับสนุนรายการเข้ามาได้ที่กสิกร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง เก้า เก้า เข้ามาครับห้าบาทสิบบาทเราก็ยินดีถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มมาจากที่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คุณเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยซึ่ง อ่าเป็นคนที่อยู่กับพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็เกิดการแตกหักกับคุณทักษิณนะฮะซึ่ง มันก็เลยเป็นที่น่าสนใจว่าเอ้ย คนที่เขาแตกหักกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันมีใครบ้างแล้วตอนนี้คนที่เขาหักกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีแนวคิดทางการเมืองอยู่ตรงไหนนะฮะอ่ะวันนี้เราก็จะมาจัดอันดับกันมาดูกันดีกว่าว่า tier ของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยครับมันก็ต้องเป็น tier สีส้มอยู่แล้วก็คือ tier กินส้มกินส้มเนี่ยหมายถึงเขาก็มีความรู้สึกว่าเออก้าวไกลเนี่ยมันก็โอเคนะอ่าเป็น tier กินส้ม สองก็คือเป็น tier แบบไม่กินส้มก็คือหักกับเพื่อไทยแต่ก็ไม่ได้ชอบก้าวไกลอ่าแต่ว่าก็ไม่ได้ไปอยู่ฝั่งแบบฝั่งสีน้ำเงินอืมเรียกว่าเป็น tier แบบออกมาแล้วแต่ว่าก็เลือกที่จะไม่กินส้มแล้วก็ไม่ไปพรรคสีน้ำเงินด้วยนี่สีแดงนะครับก็คือยังชอบพรรคเพื่อไทยอยู่ถึงแม้ว่าจะออกมาจากพรรคเพื่อไทยแล้วนะฮะแต่ว่าเขาก็ยังชอบพรรคเพื่อไทยอยู่นะเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าอ่าทำไม คนที่บางคนที่ยังชอบอยู่แต่ทำไมถึงออกจากพรรคเพื่อไทยสุดท้ายนะครับก็คือคนที่ไปพรรคสีน้ำเงินนะฮะเรียกว่าออกจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็คือโดดไปอีกขั้วหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราจะมาจัดเฉดทางการเมืองเนี่ยถ้าเรียงตามความเป็นเสรีประชาธิปไตยเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้อยู่แบบสุดขอบอนุรักษ์นะครับเพื่อไทยตอนนี้แบบ เลยขึ้นมานิดนึงแต่ถ้าไปแบบไปสุดจริงๆก็ต้องไปทางสีน้ำเงินซึ่งสีน้ำเงินเนี่ยมีอยู่สองพรรคนะคนดูก็น่าจะรู้ว่าผมหมายถึงพรรคไหนเนาะอ่ะมันก็น่าจะประมาณนี้นะฮะถ้าพร้อมแล้วก็จัดกันเลยคนแรกคนที่เป็นข่าวสดๆร้อนๆจนผมต้องมาทำคลิปเนี่ยก็คือคุณเฉลิมอยู่บำรุงนะฮะซึ่งเป็นคนเก่าแก่เรียกว่าเป็นคนที่ทำให้คุณทักษิณมีวันนี้พูดอย่างนี้ดีกว่านะฮะดังนั้นการที่เขาแตกหักกับคุณทักษิณเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เป็นเรื่องเป็นข่าวใหญ่มากนะเออเพราะว่าณตอนที่คุณทักษิณยังแบบไม่มีอำนาจไม่มีอะไรอ่ะตอนนั้นคุณเฉลิมก็เป็นรัฐมนตรีนะครับน่าจะรัฐมนตรีมหาดไทยใช่ไหมเออดังนั้นเนี่ยมันคุณทักษิณมีวันนี้เนี่ยเพราะคุณเฉลิมนะครับ แล้วณตอนนี้เนี่ยด้วยความที่คุณวันอยู่บำรุงเนี่ยเขาก็ย้ายไปอยู่พรรคพลังประชารัฐแล้วใช่ไหมครับไปอยู่ไปอยู่กับลุงป้อมใช่ไหมครับใจถึงพึ่งป้อมแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าลูกชายของเขาไปอยู่กับพรรคสีน้ำเงิน ตัวเขาเองก็น่าจะมีโอกาสไปอยู่พรรคสีน้ำเงินด้วยเหมือนกันเพราะเขาก็พูดจนเมื่อยปากแล้วว่าขอให้พรรคเพื่อไทยขับผมออกเร็วๆเถอะผมจะได้ไปอยู่พรรคอื่นแล้วถ้าลูกชายของเขาไปอยู่พรรคพลังประชารัฐลุงเหลิมจะไปอยู่พรรคไหนได้มันก็ต้องพรรคเดียวกันถูกไหมครับดังนั้นผมมองว่าลุงเหลิมเนี่ยพร้อมสุดๆนะครับที่จะไปอยู่พรรคพลังประชารัฐนะครับฟันไปเลยพลังประชารัฐแน่นอนนะครับอ่ะถัดมาเอาคนที่กินส้มกันเห็นมั่งดีกว่าพี่กุ้งทัศนีใช่ไหมก็คือคุณกุ้งก็คือเป็นสสพรรคเพื่อไทยมาก่อนนะครับแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลอย่างเป็นทางการนะฮะอ่าตั้งแต่ซึ่งความแซ่บของคุณกุ้งเนี่ยก็คือตั้งแต่พรรคเพื่อไทยข้ามขั้วเนี่ยคุณกุ้งก็ประกาศตัวออกจากพรรคเพื่อไทยทันทีเรียกว่าน่าเป็นคนเพียงไม่กี่คนนะครับที่ลาออกจากพรรคเพื่อไทยหลังจากที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยไปจับมือกับสองลุงนะครับซึ่งก็ไม่ผิดคาดแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าคุณกุ้งเนี่ยเขาจะไปสมัครเป็น อบจ.ของพรรคก้าวไกลแต่ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ตัดสินใจส่งคุณพันอาจซึ่งทีแรกเนี่ยเห็นคุณกุ้งบอกว่าเขาจะลงแข่งด้วยนะแต่ว่าไม่รู้คุยกันยังไงไปไปมามาก็ตัดสินใจที่จะไม่ลงแข่งแล้วก็เป็นหนึ่งในคนสำคัญที่จะมาช่วยคุณพันอาจหาเสียงซึ่งผมเดานะครับผมเดาว่าการเลือกตั้งปีเจ็ดสิบเนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะส่งคุณกุ้งเนี่ยไปเป็นสสของเชียงใหม่เนาะก็เป็นไปได้นะครับซึ่งผมมองว่าเรื่องของความกินส้มเนี่ยก็มันก็ชัดเจนกันอยู่แล้วนะครับผมว่าคนที่หักกับพรรคเพื่อไทยผมว่าไม่มีใครกินส้มเท่าคุณกุ้ง <laughs> ซึ่งไม่ใช่คำว่านะกินส้มมันก็คือแบบผมก็ไม่อยากจะใช้คำตรงๆไงเออก็ขอเลี่ยงแต่ว่าคือคำกินส้มมันดูเหมือนเป็นคำด่าแต่จริงๆแล้วผมว่ามันเป็นคำชมนะเออใครคิดว่าเป็นคำด่าก็ขอโทษด้วยนะแต่ผมมองว่ากินส้มเนี่ยมันคือคำชมอย่างนึงคนมีก็มีคนด่าผมกินส้มซึ่งผมก็ไม่ได้ไม่ได้เจ็บอะไรต่อมาใครดี คนนี้ดีกว่า คุณหญิงหน่อยนะครับหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยคนนี้เออลังเลว่าจะให้เขากินส้มดีไหมคือกินส้มเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลนะ อย่างที่บอกไปว่าคำว่ากินส้มของผมเนี่ยผมหมายถึงคนที่ญาติดีอ่ะอ่าญาติดีกับพรรคก้าวไกลอาจจะไม่ต้องไปอยู่ในพรรคนั้นก็ได้แต่ว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ซึ่งถ้าดูจาก การ collab การทำคอนเทนต์ร่วมกันคือคุณหญิงหน่อยเนี่ยเขาก็จะมีคอนเทนต์ของเขาใช่ไหมครับเป็น YouTube ของเขาอะซึ่งหลายๆครั้งก็จะมีคนจากพรรคก้าวไกลเนี่ยไปร่วมด้วยอันนั้นผมมองว่า กินส้มแน่นอนหญิงหน่อย ซึ่งคุณหญิงหน่อยเนี่ยก็เอ่อเคยเป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยมาก่อนสมัยเลือกตั้งปีหกสองแต่ว่าด้วยความที่เขาไม่ได้เป็นแล้วก็ ก็เลยมองว่าเอองั้นออกมาดีกว่าเพราะว่าเพื่อไทยก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs> เขาเขาเลยอยู่ไม่ได้เห็นบอกว่าตอนที่อยู่พรรคเพื่อไทยเนี่ยซัดกับภูมิธรรมตลอดนะฮะก็ก็จะเป็นสองปีกซึ่งผมมองว่าปีกคุณหญิงหน่อยเนี่ยก็ไม่น่าจะอยู่ได้แล้วก็เลยต้องออกมาทำพรรคไทยสร้างไทยซึ่งพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยก็เป็นพรรคที่ดูเหมือนว่าจะเป็นพันธมิตรกับก้าวไกลมาตั้งแต่เลือกตั้งปีหกหกแล้วเรียกว่าเกาะติดกันตลอดนะครับแล้วก็เกาะติดจนถึงขนาดที่ว่าพรรคเพื่อไทยข้ามขั้วไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วเนี่ยแต่ไทยสร้างไทยเนี่ยก็ไม่ข้ามขั้วไปด้วยซึ่งไม่แปลกนะฮะถ้าจะถ้าจะข้ามขั้วไปด้วยเนี่ยคงไม่ต้องมาทำพรรคเองหรอกนะฮะถ้าจะออกมาทำพรรคเองเนี่ยแสดงว่าคงไม่เผาผีกันแล้วแหละนั้นผมมองว่าคุณหญิงหน่อยกับพรรคส้มเนี่ยน่าจะมีความสนิทชิดเชื้อกันอย่างมากนะฮะแล้วแล้วผมมองว่าพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยก็น่าจะเป็นพรรคแรกๆที่พรรคก้าวไกลเนี่ยจะชวนไปตั้งรัฐบาลอย่างแน่นอนคนถัดมาผมอยากได้ตัวแทนของคนที่ออกจากเพื่อไทยแต่ไม่กินส้มบ้างดีกว่า ผมนึกถึงคนนี้เลย พี่ปุ่นสีทาธิวารี คนนี้บางคนอาจจะมาเถียงผมว่าเอ้ยพี่ปุ่นเนี่ยไม่ส้มได้ไงส้มสุดๆนะครับคืออย่างนี้ เอ่อในมุมของผมอะนะเวลาผมไปฟังสัมภาษณ์ของพี่ปุ่นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะพูดไปในทางแบบ ให้เข้าข้างคุณทักษิณน่ะจนเขาโดนเขาด่าพี่ปุ่นก็พูดเองว่าแบบว่าเออเนี่ยโดนด่ามาเยอะมากเลยคนหาว่าแบบไปทางคุณทักษิณซึ่งผมก็เลยมีความรู้สึกว่า เขาไปทางคุณทักษิณเกินไปแล้วเวลาคนไปถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าแบบไม่อยู่ไทยสร้างไทยเนี่ยจะไปอยู่ก้าวไกลไหมไปอยู่ก้าวไกลไหม พี่ปุ่นเนี่ยเขาก็พูดในทำนองที่ว่าแบบเฮ้ยดูเหมือนมันจะเข้ากันไม่ได้ดูเหมือนมันจะมีหลายอย่างที่มันไม่ตรงกันอ่ะนั้นผมมองว่าพี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่คนกินส้มในมุมของผมนะใครว่ากินส้มผมขอโทษด้วยแต่ในมุมของผมเนี่ยถ้าเขาแบบไปทางคุณทักษิณขนาดนั้นน่ะผมว่าพี่ปุ่นเนี่ย ไม่กินส้ม เอออาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นแบบ ค่อนข้างที่จะมีความเป็น royalist สูงอ่ะเออแล้วแล้วแล้วพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นเป็นพรรคที่ royalist แบบ ต่ำที่สุดแล้วอ่ะดังนั้นผมมองว่าพี่ปุ่นน่าจะอยู่ tier นี้นะครับผมว่าคุณหญิงหน่อยรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะโอเคกับก้าวไกลอ่ะไม่เหมือนพี่ปุ่นพี่ปุ่นผมว่าเขาไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับก้าวไกลในมุมของผมนะเท่าที่ผมรู้นะอ่ะถัดมาขอเอาคนที่ออกมาจากพรรคเพื่อไทยแต่ยังชอบอยู่บ้างดีกว่าคนนี้เลยครับ พี่เต้นณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับเป็นแกนนำคนเสื้อแดงนะฮะแล้วก็เรียกว่าเป็นมือดีในด้านของการปราศัยนะครับการปราศัยเนี่ยผมว่าในประเทศไทยเนี่ยหาคนที่สู้คุณเต้นณัฐวุฒิเนี่ยยากมากนะฮะเรียกว่าเป็นมือดีเรียกว่าเวลาที่เพื่อไทยมีปราศัยเนี่ยต้องให้คุณณัฐวุฒิเนี่ยอยู่ท้ายสุดนะครับทั้งๆที่เขาไม่ใช่หัวหน้าพรรคนะเขาไม่ใช่แกนนำไม่ใช่แคนดิเดตนายกด้วยนะครับแต่เขาจะอยู่ท้ายสุดของการปราศัยเพราะว่าเขาปราศัยเก่งมากนะฮะแล้วก็เป็นแกนนำของเสื้อแดงเคยติดคุกมาแล้วด้วยแต่ เขาจำเป็นต้องออกจากพรรคเพื่อไทยตอนที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยข้ามขั้วเพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกก็เป็นแกนนำเสื้อแดงและเขาถือธงประชาธิปไตยมาอย่างยาวนานแล้วก็เข้มข้นน่ะการที่พรรคเพื่อไทยข้ามขั้วเนี่ยมันไม่มีทางเลยที่เขาจะอยู่พรรคเพื่อไทยต่อได้ ดังนั้นผมมองว่าเขาจำใจผมว่าเขาโดนกดดันให้ออก โดยโดยคนเสื้อแดงนั่นแหละ เออแต่พอออกมาแล้วเนี่ย เขาก็ยังชื่นชอบพรรคเพื่อไทยอยู่เวลาให้สัมภาษณ์ก็ยังจะไปทางคุณทักษิณอยู่ จำได้เลยว่าตอนที่เขาออกมาใหม่ๆเนี่ยเรียกว่าออกตัวเปิดตัวเปิดใจนะว่าเป็นนายแบก ผมว่าเขาน่าจะเป็นนายแบกคนแรกของประเทศไทยด้วย <laughs> เออเรียกว่าคนนี้เนี่ย ก็ยังชื่นชอบพรรคเพื่อไทยอยู่นะครับแต่ว่าแต่หลังๆมาเนี่ยดูเหมือนจะห่างหายจากเรื่องการเมืองไปแล้วแต่ว่าถ้าถามว่าเรื่องของจุดยืนเนี่ยผมว่าเขาญาติดีกับเพื่อไทยอยู่แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับคนนี้เห็นล่าสุดคุณทักษิณก็ไปกินข้าวร้านของคุณเต้นด้วยมั้งดังนั้นผมมองว่า ยังชอบเพื่อไทยอยู่แน่นอนอ่ะคนถัดมาเอาใครดี เสแมวนะครับพี่แมวพลโทภราดรอ่าจำไปแล้วผมรู้จักเขาดีมากเพราะเขาออกรายการเยอะมากไม่ว่าจะเป็นรายการจอมขวัญมติชนทูเดย์ไทยรัฐออกทุกรายการนะครับดังนั้นผมว่าเสแมวเนี่ยเป็นคนที่ยังไงคนตามข่าวการเมืองก็รู้จักอ่ะ ซึ่ง เอาไปเลยครับ กินส้มแน่นอนคือเขาโดนคุณจอมขวัญล้อนะว่าเป็นแบบ พี่แมวส้ม <laughs> เออเสแมวส้มอ่ะเขาโดนล้อขนาดนั้นเพราะอะไรเพราะว่าการที่ให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งของเขาเนี่ยอือหือ ซัดเพื่อไทยแบบรัวๆซัดเพื่อไทยหนักๆนะครับสมัยไทยรักไทยเนี่ยเอ่อพี่แมวเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ เรียกว่าไงอ่ะเหมือนเหมือนเป็น คล้ายๆกับพี่ปุ่นแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแต่ว่าเป็นแบบเหมือนเสนาธิการอะไรสักอย่างอ่ะผมจำไม่ได้แต่เอาประมาณว่าณปัจจุบันเนี้ยเขาก็ยังเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยอยู่นะเห็นเขาบอกว่าเขายังไม่ได้ออกแต่แบบ โอ้โห ให้สัมภาษณ์แต่ละทีนี่คือแบบ ไปอยู่พรรคส้มเถอะ <laughs> คือแบบ เหมือนผมผมไม่แน่ใจว่าเขาจะดำรงสถานะสมาชิกพรรคเพื่อไทยไว้ทำไมอ่ะวิธีคิดนี่คือแบบผมว่ามันไปทางส้มหมดแล้วอ่ะเออผมผมไม่เห็นความ ชื่นชอบรักใคร่พรรคเพื่อไทยอยู่ในนั้นเลยอ่ะดังนั้นผมมองว่า เสแมวนี่ก็เอาฉายาแมวส้มไปเลยนะครับถัดมา คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะฮะผู้ว่ากทมคนปัจจุบันนะฮะก่อนหน้านี้ก็เป็นรัฐมนตรีคมนาคมจากพรรคไทยรักไทยนะครับซึ่งถามว่า จุดยืนของเขาตอนนี้เนี่ยผมชั่งใจ ว่าจะเอา คือพรรคคุณชัชชาติเนี่ยผมว่าเขาไม่ชอบพรรคเพื่อไทยแน่ๆเพราะว่าเขาปลีกตัวออกมาจากพรรคเพื่อไทยแบบเต็มเหนียวไม่มีการพูดถึงคุณทักษิณ ไม่มีการพูดถึงอดีตของเขาอะไรใดๆเลยด้วยซ้ำแล้วตอนที่เขาไปลงสมัครผู้ว่าเนี่ยก็โดนถามหนักมากว่าเป็นนอมินีพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าครับชัชชาติก็พูดจน เมื่อยปากแล้วว่าไม่ใช่นะฮะแต่ผมก็เชื่อนะเพราะว่าเวลาเขาให้สัมภาษณ์นี่เขาเรียกว่าเขาเล่นไม่แตะการเมืองภาพใหญ่เลยอะแต่ถ้าถามว่าเขากินส้มไหมผมว่าไม่ใช่ผมว่าน่าจะคล้ายๆกับพี่ปุ่น คือพี่ปุ่นเนี่ยผมว่า เขายังพอที่ผมว่าพี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้ชอบพรรคเพื่อไทยแต่ผมว่าคุณพี่ปุ่นเนี่ยยังชอบคุณทักษิณอยู่แต่คุณชัชชาติเนี่ยก็คือแบบไม่เอาเลยเลยเพื่อไทยก็ไม่เอาทักษิณก็ไม่พูด เออเรียกว่าเป็นเป็นเอกเทศยิ่งกว่าพี่ปุ่นซะอีกอ่ะอันผมมองว่าเอาเป็นตัวแทนของคนไม่กินส้มไปเลยนะ พี่ปุ่นเนี่ยยังพูดถึงคุณทักษิณอยู่บ้างแค่ไม่เอาพรรคเพื่อไทยเฉยนะครับแต่คุณชัชชาตินี่ทิ้งหมดนะฮะทิ้งหมดเรียกว่าเป็นอิสระได้เต็มตัวเลยนะเท่าที่ผมเห็นนะนะอ่ะถัดมาคุณธรรมนัสดูแลก็คือคุณธรรมนัสเนี่ยเคยอยู่พรรคเพื่อไทยจริงๆนะฮะเคยเป็นสสไทยรักไทย ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ชัดเจนแล้วแหละว่าอยู่พรรคสีน้ำเงินแน่นอนนะฮะเพราะไม่มีอะไรมาก เออเขาอยู่พรรคสีน้ำเงินอ่ะซึ่งซึ่งแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เอ่อคุณธรรมนัสเนี่ย เรียกว่ามีความสนิทชิดเชื้อกับ พรรคเพื่อไทยมากๆนะฮะเรียกว่าไปกินข้าวกันก็ไปนะครับไปทำอะไรก็ไปแล้วนะตอนที่เขาอยู่พลังประชารัฐเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าดูดูเหมือนว่าจะยังสนิทชิดเชื้อกับพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วก็มีข่าวลือหนาหูเหลือเกินว่าถ้าเกิดว่าถ้าวันไหนพลังประชารัฐไม่อยู่แล้วเนี่ยคุณธรรมนัสเนี่ยจะย้ายไปอยู่พรรคเพื่อไทยนี่อันนี้ก็เป็นข่าวลือหนาหูมากๆนะฮะซึ่งอ่ะลือก็ลือกันไปแต่แต่ณตอนนี้เราปฏิเสธความจริงไม่ได้ว่าณตอนนี้คุณธรรมนัสเนี่ยอยู่พรรคสีน้ำเงินนะฮะ นั่นก็เอาเทียนี้ไปเลยเออแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะก็เอาคุณวันอยู่บำรุงขึ้นมาด้วยเลยไหมเพราะว่า อ่าถ้าเกิดว่าคุณเฉลิมพรรคสีน้ำเงินแล้วคุณวันก็ต้องอยู่พรรคสีน้ำเงินคือคุณวันเนี่ยอยู่พรรคสีน้ำเงินก่อนคุณเฉลิมเนี่ยมาทีหลัง ดังนั้นก็จัดไปเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับถัดมาบิ๊กแจ๊สนะฮะ บิ๊กแจ๊สเนี่ย ต้องเล่าก่อนว่าเคยอยู่พรรคเพื่อไทยมาก่อนแน่นอนนะฮะแล้วก็ ที่โต๊ะที่ทำงานของเขาอ่ะก็เขียนชัดเจนว่ามีวันนี้เพราะพี่ให้นะฮะพี่ให้ก็หมายถึงคุณทักษิณนั่นแหละก่อนหน้านี้เนี่ยบิ๊กแจ๊สเนี่ยเคยไปคุยกับพรรคก้าวไกลตอนที่เขายังไม่ได้ลาออกจากอ่าอบจ.ปทุมอ่ะเออเขาคุยกับพรรคก้าวไกลก่อนไม่รู้แล้วไม่รู้คุยกันยังไงอยู่ดีก็มาลาออกที่ซึ่งซึ่งถือว่าเป็นเป็นช็อตที่น่าเกลียดสุดๆนะฮะซึ่งแล้วก็ไม่โอเคกับพรรคก้าวไกลสุดๆแน่นอนดังนั้นผมมองว่า บิ๊กแจ๊สเนี่ยยังไงก็ไม่กินส้ม แต่ถ้าถามว่าเขายังชอบพรรคเพื่อไทยอยู่ไหมผมว่าเขาอะก่อนหน้านี้นิดนึงอะเขาชอบพรรคเพื่อไทยนะแต่หลังจากที่ พรรคเพื่อไทยไม่ตัดสินใจจะส่งบิ๊กแจ๊สลงสมัครอบจเนี่ยมันทำให้เขาพึ่งหักกับเพื่อไทยเหมือนกันเขาก็พึ่งหักกับเพื่อไทยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นผมมองว่าบิ๊กแจ๊สน่าจะอยู่ในโซนของการไม่กินส้มนะฮะเพราะว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่อยากได้คุณแจ๊สก็เลยเอาคุณชาญลงลงแข่งแทนนะครับคุณแจ๊สก็ยังพูดเนี่ยว่าเอ๊ะคุณทักษิณนี่ไปฟังใครมานะ คือคุณแจ๊สเนี่ยผมว่าเขาอยากอยู่กับพรรคเพื่อไทยแหละแต่พรรคเพื่อไทยเขาไม่เอาก็เลยต้องมาอยู่โซนไม่กินส้มแบบไม่เต็มใจนะฮะก็น่าจะประมาณนี้นะฮะถัดมาคุณอนุทินนะครับใส่ก่อนเลยพรรคสีน้ำเงินก็เขาเป็นหัวหน้าพรรคสีน้ำเงินน่ะเออจะให้เขา ไปจัด tier อื่นได้ไงนะฮะแต่หลายๆคนอาจจะไม่รู้คุณอนุทินนี่เคยเป็นสสพรรคเพื่อไทยนะครับสมัยไทยรักไทยอ่ะเออแล้วก็ก็คล้ายๆกับคุณเนวินนั่นแหละคุณเนวินก็เคยอยู่ไทยรักไทยมาก่อนนะฮะแล้วก็ แยกตัวออกมาเนาะดังนั้นผมมองว่าก็ไปอยู่ด้วยกันเลยละกัน นะครับเจ้าของวลีเด็ดมันจบแล้วครับนายนะฮะแต่ตอนนี้ก็วลีเด็ดใหม่กลับมาแล้วผมกลับมาแล้วครับนายนะตอนนี้เขาก็อยู่ด้วยกันแล้วไงเออซึ่งซึ่งผมผมมีความรู้สึกคุณอนุทินน่าจะเป็นคนเดียวที่ เคยอยู่ไทยรักไทยแล้วก็กลายมาเป็นศัตรูคู่แข่งคนสำคัญของพรรคเพื่อไทยเพราะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเอ่อการเป็นพรรคอันดับสองของพรรคเพื่อไทยเนี่ยกำลังถูกสั่นคลอนนะครับโดยพรรคภูมิใจไทยนะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยผมมองว่าคุณอนุทินน่าจะเป็นคนที่ออกมาจากพรรคเพื่อไทยแล้วได้ดีที่สุดแล้วแหละ <laughs> อ่ะก็ไปว่ากันนะฮะ อ่ะถัดมาคุณปรินาไกรคุปต์คนนี้หลายๆคนอาจจะไม่ทันนะฮะคนนี้เขาเคยเขาเคยเป็นสสพรรคไทยรักไทยนะครับคุณปรินาเนี่ยแล้วก็ย้ายมาอยู่พลังประชารัฐนะและตอนนี้ก็กลายเป็นสสที่โดนตัดสิทธิ์นะฮะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยคือคือคือมันจะมีช่วงหลังๆเนี่ยมันจะมีช่วงที่คุณปรินาเนี่ยเขาแบบไปเวพูดแบบออกแนวส้มอ่ะเออหลายๆคนก็มองว่าแบบ อุ้ยชอบปรินาเวอร์ชันนี้จังเลยนะฮะแต่คุณชอบได้ไม่นานนะคุณปรินาก็จะก็ไปฟ้องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองกับคุณโนตอุดมนะฮะดังนั้นผมมองว่า ยังไงคนนี้ไม่กินส้มแต่ถามว่าอยู่พรรคน้ำเงินไหมผมว่าถ้าเลือกได้เขาคงก็คงอยากจะอยู่พรรคน้ำเงินแหละถ้าเรามองกันในแง่ของอุดมการณ์ ผมมองว่าอุดมการณ์ของคุณปรินาน่าจะยังอยู่โซนพรรคน้ำเงินอยู่ คือพรรคไม่กินส้มเนี่ยมันจะต้องมีความเป็นเสรีประชาธิปไตยอยู่บ้างอะอย่างอย่างบิ๊กแจ๊สเนี่ยก็เคยคุยกับก้าวไกลคุณชัชชาติเนี่ยก็เคยร่วมงานกับคุณวิโรจน์แวบหนึ่งนะครับหลังเลือกตั้งใหม่ๆใช่ไหมอย่างพี่ปุ่นเนี่ยก็เคยถูกชวนให้ไปอยู่พรรคก้าวไกลนั้นผมมองว่าระหว่างคนไม่กินส้มกับคนที่ไปพรรคน้ำเงินเนี่ยคือคือคนล่างๆเนี่ยมันคือโซนที่แบบไปเวนู้นแล้วอะอันนี้แต่อันนี้ก็คือแบบยังยังไม่ได้ไปเวนู้นอะแค่ ไปกับเพื่อไทยไม่ได้เฉยๆอ่าประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะคนสุดท้ายคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับคุณลุงตู่จตุพรคนนี้ ผมชั่งใจว่ะว่าจะเอากินส้มหรือไม่กินส้มดี คือ ถ้าในแง่ของการให้สัมภาษณ์ผมว่าเขาจะคล้ายๆเสแมว ว่าเฮ้ย ด่าเพื่อไทยขนาดนี้กินส้มดีกว่าไหมแต่ถ้าไปถามคุณจตุพรคุณจตุพรก็บอกว่าโอ้ยไม่ไม่กินส้มไม่กินมะละกอไม่กินอะไรทั้งนั้นซึ่งผมต้องเดาใจคนดู แต่ถ้าผมให้ผมเดาใจคนดูนะผมมีความรู้สึกว่าคุณจตุพรเนี่ยกินส้ม คล้ายๆเสแมวก็คือแบบ ทุกการให้สัมภาษณ์ มีอะไรที่แบบไปทางเพื่อไทยไหมก่อน สัมภาษณ์ทีไรนี่คือเพื่อไทยเละทุกครั้งนะฮะเละแบบเละเป็นขี้อ่ะ <laughs> นั้นผมมองว่า คุณตู่จตุพร น่าจะ ชอบความเปรี้ยวแน่นอนนะฮะช่วงนี้ซึ่งก็น่าจะประมาณนี้ไหมแล้วก็ย้ำรอบที่ห้าร้อยสองนะครับว่าการจัดอันดับครั้งทุกครั้งนั่นแหละก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะฮะเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวเนาะอ่ะถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมสนับสนุนเข้ามาได้ที่กสิกร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง เก้า เก้า เข้ามาเถอะครับห้าบาทสิบบาทเราก็ยินดีเจอคลิปต่อไปอย่าลืมกด subscribe แล้วประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมบ๊ายบาย